โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน LINE-เกมส์เศรษฐีนะ อัปเดตอีเวนต์ใหม่ มาถึงก็ร้านค้าลึกลับมาก่อนเลย อีเวนต์วันนี้เป็นจี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นจี้อะไร อ่ะ แป๊บสักสักครู่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจี้อัปเดตในวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง ระเบิดน้ำหุ่นไลกานะ ระเบิดน้ำหุ่นไลกา S บวก เมื่อทอยเต๋าแล้วผ่านฝ่ายตรงข้าม โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กา เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์ค โอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดตามใจชอบไปยังพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแบบซูม อ๋อ อันนี้ก็คือจี้ใหม่นะ อืม ก็คือเดินผ่านฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กา แล้วก็สร้างแลนด์ ถ้าฝั่งตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คก็จะปาระเบิด เป็นจี้ที่เอาไว้ป่วนดีอยู่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเลย มีโดรนบอดี้หุ่นไล่กา แล้วก็หมวกหุ่นไล่กา แล้วก็หุ่นยนต์หมัดหุ่นไล่กานะ แล้วก็มีให้สุ่ม ให้จี้แบบสุ่มด้วยนะ แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันโอกาสได้ของดีๆมันน้อย อันสองอันเนี้ยนะ โอกาสได้ของดีมันน้อยมาก โอเค จี้ก็มีสี่อันนะที่มาวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันที่สองกันเลยนะ โดรนบอดี้หุ่น หุ่นไล่กานะ โดน ผมมีเวอร์ชัน dark นะ แต่แต่แบบจะดูเวอร์ชันธรรมดาว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ เมื่อทอยฝ่ายฝ่าย เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้าม เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นไล่กา เมื่อเกิดคำเตือนวิตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกหนึ่งครั้ง อืม อันนี้ก็หลักๆที่สำคัญเลยนะ สำหรับอันนี้ก็คีมุนที่เขาเล่นกัน เพราะว่ามันมีกันวิกนะ แล้วก็สาบเขาในตัว เล่นกับคีมุนที่มีเดินหน้าถอยหลังหรือตัวไหนก็ได้นะ ที่มีเดิน ที่มี skill เดินหน้าถอยหลังในตัวก็เหมาะเหมือนกัน เราไปดูอันที่สามอันที่ อันที่สามนะ หมวกหุ่นไลกา อ่ะ เมื่อเพิ่มโอกาสทอยเต๋า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คู่คี่เติบโตบวกสิบ เมื่อทอยเต๋า แล้วผ่านฝ่ายตรงข้าม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นไลกา ก็ สาบธรรมดาเลยอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ก็แค่เดินผ่านแล้วก็สาบ ก็คือผมมองว่าอันเนี้ยนะมัน มีก็ได้ไม่มีก็ได้หมวกอะนะ เพราะปัจจุบันของที่มันใช้แทนหมวกได้ก็มีเยอะแล้ว อย่างอันเมื่อกี้ อย่างอันใหม่อย่างเงี้ยนะ อย่างจี้จี้ใหม่ที่เข้ามาวันนี้ก็ใช้แทนใช้หมวกได้ แล้วหมวกก็ใช้หมวกป้องกันก็ได้นะ ผมก็คิดว่าแล้วแต่คนเลยนะ แต่สำหรับผมไม่ค่อยเล่นได้เล่นหมวกหุ่นไลกาแล้วเลย เพราะว่ามันไม่มีป้องกันอะ เผลอโดนอะไรไปนิดหน่อยก็คือตายเลย ใส่อย่างอื่นแทนไปดีกว่า อ่ะ ดูอันสุดท้ายนะ หุ่นยนต์หมัดหุ่นไลกา อ่า อันนี้ผมมีเวอร์ชันธรรมดา ดูในนี้ได้ ดู อ่ะ เมื่อทอยเต๋า หกสิบ เซนเลือกเดินหน้าแล้วทอย เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นไลกาหนึ่งคนนะ อันนี้นะทุกคนเหมาะกับทุกตัวเลยที่แบบไม่มีเดินหน้าถอยหลังนะ และต้องการที่จะสาบ ที่ผมเล่นบ่อยๆก็ มีหลายตัวนะ มีอนูบิสก็เล่นบ่อยๆได้ แล้วก็มีแบบพวกนี่อ่ะไกอาผมก็เล่น มันเล่นได้หลายตัวมากเลยนะ แต่หลักๆผมก็เล่นอยู่ไม่กี่ตัว <laughs> ก็เล่นอนูบิสไกอา นะ อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะ อีโวเกต้าก็ก็ใส่เล่นได้ อยู่ที่ความชอบเลย สรุปนะทุกคน ผมมองว่าอีเวนต์ในครั้งเนี้ยมัน มันป่วนดีนะ จี้ใหม่ ทอยเต๋า ให้เดินผ่านฝ่ายตรงข้ามแล้วสาบนะ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คก็จะโยนโดนโยนระเบิดนะ แต่ก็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 จะมี ของที่กันมันได้อยู่นะทุกคน ก็คือถ้าเราไม่อยากเป็นหุ่นไลกา เราก็ต้องใส่กันเอฟเฟกต์อันตรายหมัดเพชร อ่ะ ถ้าเราไม่อยากโดนปาระเบิดใส่แบบน่ารำคาญอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องใส่ โดนวิกตอรี่นะ โดนกันวิกนะทุกคน ก็คือโดนกันวิกสามารถแก้ได้ อยู่ไหนเอ่ย เอาไว้ห้า พอจะใช้ดูก็หาไม่เจอ ที่ไหน ไม่ใช่มึง อ่ะ อันนี้ทุกคน โดนพิทักษ์วิกตอรี่สามารถกันได้ยังไงก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตี ทาสีหรือทำลายโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันนะ นี่ โจมตี ทาสี ทำลาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน ก็คืออันนี้ สามารถป้องกัน กะไอโยนระเบิดจำโดนระเบิดตามใจฉันอะไรได้ กันมันโยนระเบิดมาได้นะ ส่วนกันสาบก็นี่เลย หมัดเพชรนะ นี่หมัดเพชรเลยนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ปัจจุบันน่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะ อีเวนต์ในครั้งนี้ผมน่าจะข้าม เพราะว่าผมมีจี้ที่แบบว่าสามารถสาบเป็นหุ่นไล่กาได้ได้พอเยอะอยู่แล้ว ถ้าเรามีอันใดอันหนึ่งเราไม่อยากทำก็ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็ไม่ทำก็ได้ เพราะผมว่ามันก็ใช้แทนกันได้นะ ผมมีสามอันแล้ว แต่ผม อันนี้ผมเลยไม่อยากได้นะ มันก็แค่เพิ่มโยนระเบิดมาเฉยแต่ถามว่าป่วนไหม ก็ป่วน ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี ไม่มีกันวิกนะ ไม่มีโดนกันวิกกันเมื่อกี้ มันก็ป่วนใช้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ถ้าปิด limited แล้วเรามาแลกอันนี้ก็จะให้เลือกแบบว่า ห้าร้อยเพชรหรือจี้ หรือ synergy ระเบิดน้ำหุ่นไลกาหรอ ก็น่าจะออฟพิเศษอ่ะ แล้วมีอันนี้มาให้เปิดอีเวนต์พิเศษ ภารกิจพิเศษนะในเวลา ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภา เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษและของรับของรางวัลมากมาย อีเวนต์ Limited Edition หมวกใบพัดสามารถรับได้จาก ได้จากการ ได้จากภารกิจเท่านั้น ต้องเข้าร่วมเป็นเวลาเวลาเวลาสามวัน ก็คือทำอะไรให้เล่นให้เล่นแล้วหาเหรอ เล่นแล้วชนะแล้วได้เหรอ น่าจะประมาณนี้นะ มันไม่ได้บอกหาเลยเลย อืม อ่ะ ก็ไม่มีแล้วนะ อีเวนท์ที่เข้ามานะ อืม อ่า แล้วก็มีแสงแห่งเกียรติยศซูเปอร์นะ ลามาเป็น flash sale ให้ เดี๋ยวเรามาดูในร้านค้านิดนึงว่ามีอะไรเข้ามาไหม โอ้โห มันขาย S ราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วก็ได้ ห้าร้อย เพชร อะไรจะขนาดนั้น อืม มันมีจี้มาขายด้วยนะทุกคน ที่วิกตอรี่ล้มละลาย อืม อะไรนะชีนอจี้ระเบิดน้ำหุ่นไลกาออฟพิเศษอะเหรอ มันคืออะไรออฟพิเศษ เอ้า ยังไม่ใส่เมสเสจเหรอ เดี๋ยวต้องไปดูไอ้อีกหน้าหนึ่งนะ อ่ะ แล้วก็มีออฟออฟคูณล็อกนะมาขาย ล็อกค่าประธานทุกคูคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ก็แพงไปนิดนึง ไม่มีอะไรละ อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้นะ แต่ผมคาใจไอ้ไอ้ออฟ ออฟเสริมมันนั้นมากเลย เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง เอ้า นี่ไงนะ ออฟเสริมของอะไรอะ ชีโนจี้ระเบิดน้ำหุ่นไล่กา มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำลายการนางฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกสกิลเรียกตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดป้องกัน การการ์ดดวงโจมตีและดึงเข้ามา เมื่อถึงหลุมดำโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ของฉันเป็นแสดงผล โอ้ ก็ไม่ ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ ขายเท่าไหร่นะ มึงขายเท่าไหร่นะ โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอ แพงไป อ่ะ สรุปนะทุกคน จี้ใหม่สำหรับคนที่ชอบความปั่นป่วนนะ มีสาบ มีระเบิด มีโยนระเบิดใส่เมืองฝั่งตรงข้าม ก็แนะนำทำได้ อันที่สองเหมาะสำหรับคีมุนนะ หรือตัวที่มีเดินหน้าถอยหลังในตัว ก็เหมาะกับที่จะใช้อันนี้ อย่างที่สาม ตัวนี้เล่นได้ทุกอะทุกตัวเลยนะ หมวกหุ่นไลกาสามารถเล่นได้ทุกตัว แต่ผมมองว่าหมวกมันไม่มีป้องกันอ่ะ มันก็มันก็ไม่ได้เก่งอ่ะ เพราะว่าส่วนมากที่เราใช้เราใช้หมวกป้องกันใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่มีหมวกป้องกันก็คือสามเรา เราจะโดนฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้นมากเลย แนะนำให้ใส่อย่างอื่นเป็นไลกาแทนหมวกหุ่นไลกาดีกว่า อันสุดท้ายก็หมัดเดินหน้าถอยหลังนะ ก็เล่นได้ทุกตัวเหมือนกัน หลักๆที่ผมเล่นที่ผมปัจจุบันที่ผมเล่นก็มีไกอาโนบิสอะไรอย่างนี้นะ เล่นได้หมดเลย แต่แต่ไม่ต้องเล่นกับวินเทอร์นะเพราะวินเทอร์เวลาวินเทอร์มันมีศาสตร์ในตัวอยู่แล้ว อ่ะและอย่างต่อไปก็จี้ victory แบบเลือก จี้ลมละลายแบบเลือก อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันโอกาสที่จะได้ของดีมันน้อยมาก อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เตรียมความพร้อมสำหรับลูกออนดาวกันด้วยนะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MEEG นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย